เอ้าข้าวหอม อีแม่ไปไส สวยปานนี้แล้วเป็นหยังคือบ่ทันมาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน เห็นอยู่บ่
อีแม่ไปซอยงานแต่ง
งานแต่งไปอีก โอ้ย มันสวยแล้วคือนานมาแท้
อีแม่ว่าสิเอาแนวกินมาอยู่ เอ้าพ่อหนูขอถามแหน่
ถามหยังล่ะ
ยามใดอีพ่อสิแต่งงาน
เอ้า เป็นบ้าซัมบ่ อีพ่อก็แต่งแล้วเด้
แต่งตอนใด แต่หนูเกิดมาหนูยังบ่ได้เห็นพ่อแต่งงานเลย
โอ้ยพ่อก็แต่งแล้ว พ่อแต่งตั้งแต่หนูบ่ทันได้เกิดพุ่น
เอาพ่อแต่งกับผู้ใด
พ่อก็แต่งกับอีแม่นั่นเด้
พ่อเป็นบ้าเนาะพ่อ
เว้าเป็นบ้าจั่งใด ก็อีหลีนี่แหล้ว
หาว่าเด้อพ่ออย่าหาว่าเด้อพ่อ เฮียนเดียวกันเดียวกันมันสิแต่งงานนำกันได้จั่งใด
เฮ้ย มันก็แม่นเด้ล่ะเนาะ